สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับทอมแคะเช่นเคยนะครับกับ channel เล็กๆของทอมแคะตกปลาสองพระนะครับตอนนี้ทอมอยู่ที่อำเภอไชโยนะครับ อยู่ที่แพริมเขื่อนไชโยนะครับนี่เรามารอบนี้เป็นรอบที่2แล้วนะครับ หลังที่เราอยู่นะครับนี่ครับ เป็นแพส้มนะครับ ราคากะละ 1,000 บาทนะครับ อันนี้วันนี้เราอยู่2กะนะเดี๋ยวทอมจะพาไปดูครับว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงนะครับไปชมกันเลย นี่นะครับบรรยากาศรอบๆของแพนะครับ ที่นี่จะมีทั้งหมด3แพนะครับมีแพฟ้า แล้วก็ของเราอยู่ตรงนี้แพส้มนะครับ แล้วก็แพเหลืองครับท่านผู้ชมเราอยู่แพใหญ่นะครับวันนี้เรามากันหลายคนไปเราลงไปดูแพกันเลยครับนี่ทางลงของเรานะนี่ครับ ทางลงแพนะครับท่านผู้ชม เราไม่ได้ถ่ายให้ดูบรรยากาศข้างบนนะ นี่เรามากัน หลายคนเลยนะครับ10 กว่าคนวันนี้รอบนี้นะ นี่ครับ ทางนี่เข้ามานะครับคุณยายก็จะอยู่รอบนี้ด้านนี้ ที่นี่เขาจะมีถังแช่ให้เรานะครับเป็นถังแช่ฟรีนี่ครับ ตรงนี้ถังให้เราฟรีนะครับสำหรับแช่ของแช่อะไรนะ มี2ถังให้เรานะครับเครื่องครัวนะก็จะมีในส่วนของถ่านนี้ฟรีนะครับเตาถ่านมีให้เตาแก๊สมีให้นะครับ อุปกรณ์ครัวมีให้ครับใช้แล้วให้ล้างทำความสะอาดให้เขาด้วยนะครับแก้วมีครับนี่ด้านนี้นะ แก้ว ที่แพที่ทอมเช่าอยู่เนี่ย จะเป็น2ห้องนอนนะ ด้านนี้เรามาดู ห้องน้ำกันครับทุกคนนี่นะครับ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของแพจะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ครับไปดูส่วนของห้องนอนกันครับ ไปครับ อันนี้เป็นด้านหลังครัวนะ อันนี้เป็นเสบียงของเราข้าวมีครับข้าวมีฟรีนะครับน้ำปลาน้ำตาลอันนี้คือเราเตรียมมาเองก็ได้นะครับ น้ำอันนี้เป็นของ เราเตรียมมานะครับนี่ครับ บรรยากาศรอบๆนะครับนี่ครับ ด้านในแพนะครับ เรามาชมในส่วนของ ตู้เย็นนะครับว่าเรามีอะไรบ้างนะครับจะมีน้ำนะครับตัวนี้น้ำฟรีให้ มาม่ากาแฟนะครับอันนี้คือฟรีนะครับ หม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนนะครับกระติกน้ำกระติกน้ำแข็งและในส่วนนี้เป็นห้องนอนนะครับห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนแล้วก็พร้อมเครื่องนอนนะครับด้านในห้องไม่มีทีวีนะครับท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นห้องแอร์นะครับ มีพัดลมให้นะครับพัดลม2ตัวนะ นี่ครับ เป็นห้องแอร์นะครับกะละ 1,000 บาทนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ห้องก็ถือว่าโอเคเลย ระหว่างนี้ก็โยนเบ็ดไปแล้วนะครับ เบ็ดทั้งหมดที่ทอมเอามา ก็10คันนะครับ10หลังในส่วนของทอมเองนะ ก็จะเป็น โยนหน้าดินไป6นะครับ โยนหน้าดินไป6หลัง แล้วก็เป็นตีทุ่นลอยอีก4หลังนะครับ ทุ่นลอยเนี่ยจะเอาแบ่งไปให้คุณยายตก และก็ น้อง ที่ทำงานที่ร้านกับทอมนะครับ ก็คือที่น้องมาช่วยนะครับ ก็แบ่งให้น้องตกไป อีกนะครับ ตรงนี้นะ ส่วนของทอมตกหน้าดิน ตัวนี้ทอมใช้เหยื่อ หมัก มันหมูหมักน้ำสตรอเบอรี่นะครับท่านผู้ชมมาเทสเหยื่อกันนะครับ แต่ทอมไม่ได้ถ่ายให้ดูในส่วนของการเกี่ยวชิ้นเหยื่อนะครับ เนื่องจากว่าเรามากันหลายคนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการเปิดเพลงเสียงดังด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยจะสะดวกในการ ตั้งกล้องอัดคลิปเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ก็อันนี้ก็ให้น้องตีทุ่นลอยไปนะครับ ทุ่นลอยช่วง เย็นๆตัวนี้ช่วงค่ำเนี่ย ปลาแปบกำลังเข้านะครับ นี่เราก็จะตกปลาแปบเล่น อันนี้คือน้อง ลูกจ้างที่ร้านทอมเองนะครับเสื้อแขนยาวสีขาวครับ ก็เรามาเป็น ถือว่ามาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวแล้วก็เอาน้องมาเที่ยวด้วยนะครับ ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันครับ เราไม่ถือว่าเขาเป็นลูกจ้างแหละ ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานนะครับ อันนี้หัดตกครับ น้องกำลังหัดตก น้องยังไม่เก่งนะครับ เพิ่งจะหัดตกครั้งแรกนะครับ ก็จะตื่นเต้นกับการได้ปลาหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตีตะกร้อแมงมุมนะครับ ท่านผู้ชม เกี่ยวชิ้นมันหมูหมักครับ เหยื่อก็ตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่บรรยากาศนะครับ เราเปิดเพลงนะ สาวๆก็จะ ปาร์ตี้กันนะครับ มีหมูย่างนะครับ หมูย่าง หมูกระทะกันนะครับ ก็มีเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆในการสังสรรค์นะครับ ประมาณนี้ครับผม ปลาตัวแรกของเรามาแล้วครับ ทุกคนลุ้นกันใหญ่แล้วครับ ทีนี้นะครับ ต่างคนต่างลุ้นนะครับไงครับ ภาพถ่ายคลิปนี้ <laughs> คลิปนี้ก็จะมีทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ ทุกท่านครับ เพราะว่าทอมตอนที่เรากดไอคลิปตั้งตัวกดถ่าย วิดีโอตั้งไอแนวนอนก็ไม่มากิน แต่พอเราปิดคลิป มากินเบ็ด <laughs> เหมือนปลาเขินกล้องยังไงก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็ ทุกคนก็ลุ้นกันนะครับ นะครับเหยื่อที่ทอมหมักให้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่เลย หมักใหม่ๆครับ ผสมกับ เหยื่อหมักมะขวิดนะครับท่านผู้ชม นะครับ มันจะมีลำบ่มมะขวิดอยู่ที่ทอมหมักไว้นะครับ ก็เอามาผสม ส่วนผสมก็ตามที่คลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับ ที่ให้ดูนี่ครับ ปลาตะโกกครับท่านผู้ชมตัวแรกครับผม นี่เลยครับตัวแรกครับ ตัวแรกของปีครับมาแล้ว นี่
ที่กี้ผมมี
มี gripper มี gripper มี
เฮ้ยระวังเบ็ดระวังเบ็ด
ระวังเบ็ดนะ
ระวังเบ็ด
ระวังเบ็ด นี่ตัวแรกของพี่แหวมเป็นไง ให้หน่อยจับให้หน่อยจับให้หน่อยไม่ได้กดกล้องเลยเมื่อกี้
ผ่ามีผ่าวะ มีผ่าวะ เอาแม่เอาแม่ เร็วเร็วเร็วตกลุกก่อน แม่เอาแม่ อยู่ป่ะแม่
โอ้ย
ระวังระวังระวังปักมือลูก นี่ผ่า อ่ะก็ผ่าผ่า ก็ผ่า จับ
ใช่ใช่
แอนอยู่แล้วไหนทุก กินกระดิ่งอยู่
ยายบอกอะไรของพวกมัน โอ้ นี่สับ
ปลาตัวที่สองของเรามาแล้วครับท่านผู้ชมนี่นะครับกำลังลุ้นกำลังเยอะครับ ปลาแม่น้ำแรงดีครับท่านผู้ชม ดึงมันนะครับ ตะโกกครับท่านผู้ชมตัวที่สองครับตัวที่สองของทอมแคะครับ นะครับ กำลังนั่งกินข้าวกัน เพลินๆนะครับก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะครับมากับทีมงานกันก็มาหลายๆคนก็สนุกดีนะครับนี่ตัวที่สองของเรานะครับไซส์สวยครับท่านผู้ชมครับนี่ ไซส์สวยนะ ปลาวันนี้ที่เรามาปลาเข้ากลางคืนสุดยอดมากครับ กินเนี่ยตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชมตัวไม่น้อยนะตัวใหญ่อยู่ นะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับก็ต้องขอบคุณก๊อฟเอลลอยนะครับนะก๊อฟเอลลอยครับตักปลาให้ นะครับ โอเคครับตัวที่สองครับผม
ไหน ตัวโตมากจ้ะท่านผู้ชม
ปลาตัวที่สามของทอมมาแล้วครับ นี่ครับตัวที่สามนะครับ
กี่ตัวแล้วคะ
ไซส์เล็กลงมาหน่อยนะครับตะโกกเหมือนเดิมนะครับ
ฮะ
คืนนี้น่าจะเจอฝูงตะโกกนะ
โอ้ยใครเมาวะเนี่ย
ทอมใช้ตัวเกี่ยวเบ็ดนะครับตัวเกี่ยวเบ็ดเนี่ยใช้เม็ดโฟมนะครับกับ
ไม่เมาเลยจ้า เราปกติดีทุกอย่างนะจ้า
มันหมูหมัก น้ำสตรอเบอรี่นะครับมันหมูหมักสตรอเบอรี่ครับ
เราปกติดีค่ะทุกค
ทอมไม่ได้ใช้เหยื่อในสูตร
สี
น
สดนะครับเป็นพวกลูกกุ้งหรืออะไรเงี้ยทอมไม่ได้ใช้นะ
โหดค่ะ ความหนาวนี่แหละ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยจ้าโชว์หน่อย
ก็เพราะว่าเรามาถึงเย็นแล้วนะ
ระวังมือนะคะ
แล้วก็ ไม่แบบว่าจะสั่งมาก็เกรงใจเขาเพราะว่ามันเย็นแล้วก็มันเริ่มค่ำมากแล้ว นะที่นี่มีบริการนะครับ นี่ครับส่วนนักกอล์ฟครับตัวนี้ตัวแรกของนักกอล์ฟครับนี่ ตัวแรกของนักกอล์ฟครับ เราไม่ได้สั่งนะครับที่แพเขาจะมีบริการ ลูกกุ้งและก็ เป็นไส้เดือนนะครับเขาจะมีบริการเราสามารถสั่งได้นะครับอันนี้ทอมก็ด้วยความที่ทอมเป็นคนที่ตกปลาทอมไม่ชอบใช้ไส้เดือนเพราะว่า ไม่อยากจับ <laughs> ไม่อยากจับไส้เดือนนั่นเองนะครับอันนี้เป็นตัวแรกของนักกอล์ฟนะครับตีไข่แตกแล้วครับทุกคนจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเริ่มเครียดนะครับทุกคนเขาตีไข่แตกกันหมดแล้วนะครับตามทอมไม่ทันนะทอมไป3ตัวแล้วนะก็เพิ่งมาตัวเดียวก็เริ่มเครียดแล้วครับว่าตัวเองไม่กินเบ็ด <laughs> ปลาไม่กินเบ็ด <laughs> ก็จะมีการหยอกล้อกันนิดนึงนะครับแซวกันนิดนึงนะครับสำหรับนักกอล์ฟนะครับนักกอล์ฟได้ฉายาใหม่นะครับสำหรับทริปนี้นะครับเป็นกอล์ฟเอลลอยนะครับ กอล์ฟเอลลอยเพราะว่าฉายามาจากเสื้อแขนยาวของแกเนี่ยเห็นไหมครับเสื้อแขนยาวสีแดงครับเอาของคุณนิดมาใส่นะครับ ก็เลยจะเป็นนักกอล์ฟเอลลอยนะครับก็ชื่อเก๋ดีครับ พี่แบมเป็นคนตั้งให้นะครับ นะครับตัวแรกของนักกอล์ฟครับตะโกกครับช่วงนี้น่าจะเจอแต่ฝูงตะโกกนะครับดึงมันดึงแรงด้วยนะครับเนี่ยปลาแรงดีจังเลย ฝีมือครับยอดเยี่ยมไปเลยทีเดียวครับผม นะครับ ตามลุ้นกันส่วนเด็กๆก็กำลัง หัดตกทุ่นลอยกันนี่ครับ ได้ปลามาแล้ว <laughs> ได้ปลาเปล่ามานะครับ หัดตกครับหัดตกกำลังมันของเด็กๆครับผมปลาตัวที่4ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ปลาเข้าดีกำลังเพลินๆเลยครับช่วงกลางคืนนะครับปลากำลังเข้าดีครับ สนุกสนานกันใหญ่นะ เอา หลุดครับตัวนี้ครับเอาใหม่ครับท่านผู้ชมครับ มาอีกตัวแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> กล้องมุมนี้ คุณนิดเป็นคนถ่ายให้นะครับ แนวตั้งแนวนอนบ้างอะไรบ้างนะครับโอเคครับไม่รู้ว่าตัวที่เท่าไหร่แล้วนะครับมันก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับนี่เลย สำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยว ทอมจะ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว มาต่อกันคลิปหน้านะครับเพราะว่าถ้าเกิดแบบว่า ต่อไปยาวๆเนี่ยคลิปนี้จะยาวมากเลยเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับเดี๋ยวไปตามชมกันอีกนะครับว่าช่วงกะเช้านะครับ ต่อคลิปหน้ากันครับว่าผลงานของเราผลงานรวมทั้งสองกะ จะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เราจะจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับทริปกลางคืนเนาะ นี่ครับสำหรับทริปกลางคืนของเราก็จะจบไปแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันทริปตอนเช้านะครับตอนเช้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูชมกันนะครับโอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับจบแค่นี้ก่อนโอเคครับ